ดูนะครับ ต่อนะครับต่อจากคลิป ติดตั้ง เกจวัดนะครับวัดความร้อนนะครับอุณหภูมินะครับแต่นี้ผมจะต่อแบบแค่พอได้ใช้ก่อนนะครับสายไฟ ยังไม่ได้ไปซื้อสายไฟนะครับ จะมา พาทำ พาต่อนะครับเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับที่ น่าจะพอเข้าใจกันนะครับ ตัวนี้ผมจะต่อเสียบกับที่จุดบุหรี่นะครับนี่ตัวนี้เป็นเขียนตัวนี้นะครับ วัดอุณหภูมิผมจะต่อ จะเอาสาย ตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับแดงนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นขั้วลบนะครับ เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะเสียบให้ดูนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวปิดเครื่องเสียงก่อน เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเสียบเข้าที่จุดบุหรี่นะ แล้วก็ ตัวนี้มันจะดับพร้อมเปิดปิดกุญแจเลยนะครับเหมือน เวลาเราเสียบชาร์จแบตนะครับ นี่ พอเปิดก็จะติดเลยนะครับติดแบบนี้นะครับ พอปิดก็จะปิดนะครับ แล้วก็ ต่อมากับตัว นี้นะครับ สายข้างนอกผมจะติดตั้ง ประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็น ต่อออกมาข้างนอกนะครับสายออกมานี่นะครับ พอคร่าวๆก่อนนะครับ ผมก็จะยังไม่ได้เก็บนะครับรถยังเดิมๆครับเพิ่งจะเริ่มทำนะครับ เดี๋ยวว่าจะเริ่มเก็บสายไฟ ไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับตัวนี้ผม มาต่อเข้าตัวนี้นะครับตัวนี้ผมซื้อมาใน แอปนะครับ ตัวนี้ อยู่ที่90 100ตัวละ100นะครับตัวละ100แล้วก็มาหมุน ตัวนี้เข้านะครับ นี่สายที่เราออกมามาเสียบเข้านี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เท่านี้ก็ เป็นการเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว ตัวสายไฟ ขึ้นอยู่ที่เราจะเก็บนะครับจะเก็บสวยไม่สวยนะครับ แต่ว่า จริงๆก็จะไปทำสวิตช์ปิดเปิด ให้ดี กว่านี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ไปแล้วครับถ้าชอบก็ กดไลค์กดติดตามนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมานะครับ